ผมก็ขอสวัสดีคนดูท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนทำไรเดอร์โลกริวคิกันนะครับผม ก็ในตอนนี้ไรเดอร์ทั้งหมดในเกม Rider Blox ตอนนี้ได้เปลี่ยนวิธีทำใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการที่เราไปฟาร์มของแล้วไปทำตัวไรเดอร์ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นการรับ quest แล้วก็ไปจัดการไรเดอร์คนนั้นเพื่อรับพลังของไรเดอร์คนนั้นมา แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะ ทำให้ดูแค่ไรเดอร์ของโลกริวคิเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เราจะสับสนหรือคลิปยาวไปด้วยแหละ แล้วก็ในคลิปนี้ผมใช้ ID ไก่มาให้ดูแบบเห็นภาพตรงนี้เลยนะครับผม งั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไรเดอร์ตัวแรกก็จะมาเริ่มกันที่ริวคินะครับผม ก็ตัวนี้ปกติแล้วถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เข้าเกมมาก็จะได้ฟรีเลยครับ เข้าตัว ID เลย แต่ถ้าเกิดมาเล่นทีหลัง หรือมาเล่นตอนช่วงที่ตัวเกม ไม่ได้แจกไรเดอร์ริวคิแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ กดเลือก Rider Quest แล้วก็กดเลือกรูปริวคินะครับ แล้วก็ได้ quest ของริวคิมา ทีนี้ให้เราไปจัดการมอนเวล1ตรงโซนแรกกันเลยครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยจนกว่าบอสริวคิจะเกิดนะครับผม ทีนี้พอคุณจัดการริวคิเสร็จแล้วคุณก็จะเสร็จ quest Rider Quest แล้วกดเลือกรูปริวคินะครับ ถ้าเกิดมันมีนะ มากันที่ตัวต่อมานะครับจะเป็นไนท์ ก็ตัวนี้ให้เรากดรับ quest ตรง Rider Quest เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดรูปเลือก แล้วกดเลือกไนท์มานะครับ แล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ มาตีตรงนี้เลย พอตีเสร็จก็ส่ง quest เลยครับ แค่นี้ครับจบเลย ตัวต่อมาจะเป็นซิสเซอร์หรือปูนะครับ ก็รับ quest ที่เดิมเลย แล้วก็ให้คุณทำการจัดการเจ้าปูที่อยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ทำการส่ง quest ตัวต่อมาก็คือโซดาครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ก็ทำการรับ quest ที่เดิม แล้วก็จัดการโซดาให้เรียบร้อย แล้วก็ส่ง quest ตัวต่อมาก็เป็นโอจานะครับ ก็ ทำการไปเลือก quest ของโอจาที่ Rider Quest แล้วก็ไปทำการจัดการโอจา แล้วก็ส่ง quest ส่วนกระเบนกับหงเนี่ย ก็วิธีเดียวกันเลยครับ ทำเหมือนเดิมเลย กด Rider Quest แล้วก็เลือก quest ของพวกนี้มา แล้วก็ทำการกำจัดทิ้ง แล้วก็ส่ง quest นะครับ ก็ทำเหมือนกันเลย โซนต่อมาก็ขับรถตามผมมาเลยครับ ก็ โซนนี้จะมีแรดเสือแล้วก็ กิ้งก่านะครับ 3 ตัวนี้ก็ รับ quest มาแล้วว่า ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็แต่3ตัวนี้เรามันไม่สามารถข้ามได้นะ พวก quest พวกเนี้ย ก็พยายาม รับมาทีละตัวก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำข้ามกันได้นะ ก็ให้คุณรับ quest ของกิ้งก่ามาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยต่อด้วยเสือ แล้วก็ต่อด้วย แรดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเรียงตามนี้เลย ไรเดอร์ตัวต่อไปก็จะเป็นริวงะนะครับ ก็ให้ขับรถตามผมมาเลย จะอยู่ใกล้ๆกับ ไทอัลโอดินนะครับ พอมาถึงที่แล้วคุณก็จะเห็นซาเวจกูลนะครับ ก็ให้คุณทำการเคลียร์ไปก่อน แล้วก็พอเคลียร์เสร็จแล้วมันจะเกิดริวงะมานะครับ ก็ให้ทำการรับ quest มาแล้วก็ กำจัดริวงะ ส่วน ตัวต่อมาเป็น Emperor หรือกาเซลนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็เคลียร์พวกซาเวจกูล แล้วก็รอบแรกมันจะเกิดเป็นรอบที่มันเกิดต่อจากริวงะจะเป็นกาเซล monster นะครับ แล้วพอเคลียร์บอสตัวนั้นเสร็จก็บอสตัวต่อไปก็เป็นกาเซลหรือ Emperor นั่นแหละ แล้วพอคุณ จัดการเสร็จแล้วคุณก็ทำการส่ง quest แล้วครับผม ตัวต่อไปเป็น คาเมนไรเดอร์อับบิทหรือฉลามนะครับ ที่โผล่มาใน ซีรีส์ดีเคดนะครับผม อันนี้ก็จะเกิดอยู่แถว หลังบ้านของรถไฟนะครับ ก็ใครไม่รู้ที่ก็ ขับรถตามมาได้เลยนะ ก็ตรงนี้เราจะเจอ monster จาก Mirror World 4 ตัวนี้นะครับ ที่หน้าตาเหมือนแมงปอเนี่ย ก็ให้คุณทำการกำจัดพวกมันทิ้ง แล้วก็มันก็จะเกิดบอสตัวใหญ่มาตัวหนึ่งใช่ไหม ให้คุณทำการกำจัดไปอีกก็จะเกิดเป็นลูกน้องของฉลาม พอคุณจัดการลูกน้องฉลามไอ้2ตัวนั้นได้ ไอ้พวก shark monster นะครับ แล้วรอบสุดท้ายมันจะเกิดเป็นShark User มาหรือ คาเมนไรเดอร์อาบิสมานะครับ ก็ให้คุณทำการ รับ quest แล้วก็ จัดการอาบิสแล้วก็ส่ง quest นะครับ แค่นี้แหละ ตัวต่อมาเป็น Alternative Zero นะครับ ก็ให้เราทำการไปลง Trial of Odin นะครับ ก็ให้ทำการเคลียร์บอสของเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 นะครับ พอเคลียร์เสร็จก็จะเสร็จ quest ทันทีเลยครับผม ส่วนตัวต่อมาจะเป็นโอดินนะครับ ก็ให้เราทำการลง Trial Odin จนถึง phase 3นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ถ้าเกิดลงแบบ normal โอกาส drop โอดิน 50-50 แต่ถ้าเกิดคุณลงแบบ hard โอดินแบบการันตี 100% นะครับ แนะนำว่าหาเพื่อนมาช่วยลงสัก 4-5 คนนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวพี่พิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นแบงค์ไรเดอร์หรือเป็นริวคิที่ยังไม่ได้ทำสัญญากับ monster นะครับ ริวคิร่างนี้ก็ ให้คุณไปรับ quest จากที่สถานีตำรวจนะครับ ก็ ขับรถตามในคลิปเลย พอคุณมาถึงสถานีตำรวจแล้วก็ไปคุยกับ NPC ที่ชื่อว่า City Guard นะครับ ก็ NPC คนนี้เขาจะให้ quest เราไปจัดการ Blank Rider นะครับ ก็จะอยู่แถว Riot Trooper Level 60 นะครับ ก็ให้คุณจัดการพวก Riot Trooper ทุกตัวจนกว่ามันจะเกิดบอส Blank Rider มาให้คุณจัดการนะครับ หลังจากที่คุณจัดการเสร็จแล้วให้คุณเตรียมสิ่งนี้นะครับ empty deck แล้วก็ empty belt นะครับ อย่างละ13 อัน ก็เตรียม2สิ่งนี้ แล้วก็ให้คุณไปคุย พอคุณมีของสิ่งนี้ครบ 13 อันแล้วครับ ก็ไปส่ง quest แล้วก็ไปคุยกับตรงกระจกนะครับ ก็ขับรถตามมาเลย พอคุณกดคุยกับในกระจกเสร็จแล้ว คุณก็จะได้ Blank Rider หรือริวคิร่างที่ยังไม่ทำสัญญามานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำไรเดอร์โลกริวคิทั้งหมดนะครับ ส่วนร่างฟอร์มต่างๆ เช่นร่างเซอร์ไววันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับผม แต่ผมยังบอกไม่ได้นะครับว่าคลิปจะมาตอนไหน งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งให้Thanightกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ